อันนี้เราก็ จะมาเดินตรวจกับช่างนะครับ ตอนตีสามเป๊ะนะฮะ นะครับ ช่างเขาก็เดินตรวจ เดินทั้งตึกเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้เขาเมื่อกี้นั่นนะนี่เขาเดินตรวจ ทั้งตึกเลยนะฮะตอนตีสามอ่าผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน อ่าตรวจ ยานพาหนะนะครับตอนนี้ก็ตรวจ อ่า รถจักรยานยนต์อยู่ โอเคตรวจรถจักรยานยนต์อยู่นะครับ อ่า เนี่ยเขาตรวจรถจักรยานยนต์อย่างนี้อยู่นะฮะ ต้องใช้แสงช่วยหน่อย ก็ ที่จอดเต็มนะฮะอันนี้พอดีมานอน เฝ้าเขาเพราะว่า คนมันขาดนะครับ โอเค เนี่ยเขาจะตรวจหมดเลยนะครับ อ่า ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรฮะ คือเขาก็จะตรวจตรวจตรวจอย่างเงี้ยฮะ ตอนตีสามนะครับเที่ยงคืนรอบหนึ่งตีสามรอบหนึ่ง นี่คือช่างเทคนิคนะครับ แล้วก็อยู่ standby คอยดูความปลอดภัย ให้กับเจ้าของนะครับเนี่ยตรวจหมดเลยครับอ๋อมีมอเตอร์ไซค์เหลือสี่คันที่มีสติ๊กเกอร์โอเค อืม ตึก B ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปตึก A เงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ช่างออกแปดโมงเช้า
ใช่ครับ
โอ้โห เข้ากี่โมงครับ
วันนี้เข้าห้าทุ่มครับ
เข้าห้าทุ่มโห อ่ะรอพอ อ่ารอพอรอพอ
คันที่คลุมไว้อันนั้นมีสติกเกอร์ไหมครับที่คลุมผ้าไว้ รถยนต์ที่คลุมผ้าไว้มีสติกเกอร์ไหมครับ
ได้ดูไหมรอพอได้ดูไหม
ยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ
ตึกบี
อ่ารอพอเปิดดู
เดี๋ยวลองเช็คให้หน่อยครับ
อ่ารอพอเปิดดูครับ
เราไปเปิดได้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับอ่ะไม่เป็นไร
ได้ครับน่าจะคลุมเหมือนเดิม
อ่ะ CJ เราไปต่อเราไปต่อให้เขาไปดู เออโอเค ครับ เนี่ยเขารอบคอบนะฮะ ก็จุดประสงค์ก็คือ จะให้ดูว่าเขา ทำงานอย่างไรนะครับ ช่างกลางคืนนะครับ เขาก็มีหน้าที่นะเขาไม่ได้ เอ่อ มานอนอย่างเดียวนะครับแทบไม่ได้นอนอ่ะนอนก็ อาจจะงีบๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่า เนี่ยเขาต้องทำหน้าที่นะฮะคอยดู ความปลอดภัย น้ำไฟนะครับ ช่วงนี้เหตุเพลิงไหม้ก็ต้องดู นี่เราก็เดินจากตึก B นะครับมาตึก A ดี คอนโด พนาเนี่ยมีสองตึกนะครับ ก็ให้มั่นใจได้นะครับ ผมเป็นกรรมการเป็นประธานนะครับ ก็พยายาม จะคิดเหมือน เป็นห่วงเป็นใยฮะเราเป็นเจ้าของร่วมนะครับ อยู่ด้วยกันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดห้องชุด นะครับ ช่องจอดรถมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมีซ้อนคันอีกยี่สิบนิดๆอ่ะนี่เขาก็ ให้ดูนะครับนี่เขาละเอียดนะฮะ อ่ะอันนี้คือดูทางหนีไฟนะครับดูอุปกรณ์ดับเพลิง ต้องดูทุกวันนะครับ เพราะเป็นความละเอียดของช่างเขา นะครับ ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า มันพลาดครั้งเดียวก็ไม่ได้นะครับ อืม เดินจริงตรวจจริงนะฮะเนี่ยดู ไฟดูอะไรต่างๆนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็จะไม่เข้าไปนะครับ เราทำหน้าที่อันนี้ก็คือมาดู ยานพาหนะ มอเตอร์ไซค์นะครับว่า มีรถแปลกปลอมเข้ามาไหมบางที ก็แบบว่าหลุดมานะครับรถที่ไม่ได้มีสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้ามีสติ๊กเกอร์ก็ต้องเป็น visitor นะครับมีการลงทะเบียนนะครับ ให้เขาทำหน้าที่เข้าไปนะครับ อ่านี่ผมนะครับ <laughs> ไม่เคย เหนื่อยนะครับ ก็เต็มที่ครับ อ่าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์หน่อยโหทำอย่างกับมีห้องเยอะมีอยู่ห้องเดียวนะครับ ห้องหนึ่งห้องนอนห้องเดียวด้วยซ้ำ นะครับห้องวันเบดห้องเดียวเท่านั้นแหละ ใช้ไฟมือถืออยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีสามเป๊ะเลยนี่ผมชวนช่างเขา ออกมาก่อนนะครับจริงๆเขาต้องตรวจตีสามแต่ไม่เป็นไรตรวจเร็วหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเค <laughs> ที่ดีคอนโดพนาครับผม ถ้าผมอยู่ผมก็จะดูแลเต็มที่เท่าที่มีเวลาแล้วก็ที่สุขภาพจะอำนวยนะครับ ดูสภาพห้องนะฮะ มีความปลอดภัย คือเป็นอาคารชุดอะต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ยังตึกใหม่อยู่ก็ การดูแลรักษาก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพิ่งจะเสร็จยังไม่ถึงปีนะครับ ก็ต้องคอยดูแลคอยอะไรต่างๆ นี่เขาตรวจจริงจังนะฮะตรวจจริงจังนะครับเนี่ยทุกคันนะฮะ ทุกคันจริงๆนะฮะ นะครับ ตรวจจริงจังนะ เอ่อก็จะถ่าย ถนนนะฮะ โอเค ช่องจอดเต็มนะครับก็อาจจะเหลือนิดหน่อยบางทีก็มีคนออกไปอะไรเงี้ย อ่าไปผมไปด้วยเป็นไงบ้างครับ
มีสามคันครับที่ไม่มีสติกเกอร์
สามคันเนาะ อ๋อ อืม อืม อ๋อนี่เดินวนข้างหลังตึกด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเดิน
โอเค
แล้วก็จะกลับมาบันไดหนีไฟ
โอเค เดินบนนี้เราก็จะเห็นนะฮะ เผื่อมี เหตุเพลิงไหม้ มี การโจรกรรมมีอะไร เขาก็จะเห็นนะครับ การเดินเนี่ยสำคัญมาก อาจจะเป็นงานแบบเลเบอร์นะฮะ มี ภัยอันตราย มีสัตว์ มีอะไรหรือเปล่านะฮะ ผมก็เดินกับเขาด้วยนะ เป็นประธานคณะกรรมการ เป็นกรรมการครับ ไม่เป็นไร มันก็คือ เราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันนะ อาจจะ แค่ห้องเดียว แต่เราก็ ต้องคิดว่าเราเป็น เจ้าของช่วยกันนะครับ ถ้าห้องอื่นจะมาช่วยเดินก็ก็ยินดีนะฮะ มาช่วยกันนะฮะ เราไม่ไม่ทะเลาะกันนะเห็นต่างกันได้แต่ว่า เอามาช่วยกันนะ ไปทางหนีไฟนะ ทางหนีไฟสำคัญนะฮะ ผมก็จะให้เขาดูตลอด ต้องไม่มีอุปสรรคกีดขวางนะครับ เอาบัตรไหม
ครับ
ผมมี
ลืมหยิบมา
ไหน อ่ะอยู่ไหน อ่ะ
ถ้าเดินถนนแม่ผมเช็คโซลาร์เซลล์เพราะมันไม่ติด
อ๋อครับ อ๋อโซลาร์เซลล์ด้วยเออใช่ อืม อืม ทดสอบโซลาร์เซลล์
นี้จะหมด
อืมหมดหมดนะฮะหมด ถ้าหมดมันก็ไม่ติดนะฮะ เอ่อมันอาจจะ ประจุ อันนี้แดดน้อยนะครับอ่าอันนั้นติดนะครับ อันนั้นติดอยู่ นี่แหละด้วย ด้วยข้อจำกัดนะฮะมันต้อง รับความเข้มของแสงนะครับมันถึงจะมี ไฟนะครับอืม เขาก็ละเอียดนะครับ ช่าง CJ นะฮะ ละเอียดมาก เดินดูนะฮะ ผมกลัวตกน้ำ <laughs> นู่นเดินไปนู่นแล้ว สว่างเลย สองต้นสองหมื่นกว่า ซื้อเพิ่มอีกสองต้นเขาลดให้อีกพันหนึ่งก็คุ้มนะฮะ เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะฮะ
เดินหลังโทษที
ครับครับอ่ะไปตามด้วย ครับ
จุดนะครับ
หึ
ครบทุกจุดครับ
จ้าดีจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีติด
อืมมันอาจจะ
อีกสามต้นน่าจะต้นไม้บังครับ
เข้มใช่ไม่ความเข้มแสงไม่พอ
ใช่
ใช่โซลาร์เซลล์เป็นอย่างนี้แหละ ต้นไม้บังใช่ ต้องให้ ตัดแต่งต้นไม้หน่อย อืม โอเคก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อย โอเคแค่นี้นะครับ อืมเขาก็เดินไปตรวจข้างนอกด้วยนะครับเนี่ย เดินตรวจข้างนอกด้วย จอดกันแน่นๆเลย